ไม่สูงกูก็กูก้นค่ะเมื่อในเขาก็โจนกันมา ถอยยาค่ะ ถอยยาถอยยา สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ที่เชียงตุงก็มี อากาศเคลิ้มเคลิ้มนะคะ เหมือนฝนจะตกค่ะ วันนี้เราก็มา ถอยหญ้า ลกหญ้านะคะ หญ้าออกเยอะมากเลยค่ะตอนนี้ นี่นะคะ เราไม่ เข้ามาตัวหึง เขาก็ซ้อมพักแล้วมันย้างออกน้ำค่ะ ใครว่างอยู่มาช่วยหน่อยนะคะ ถอนหญ้าค่ะ ถอนหญ้า <laughs> เยอะมากเลยค่ะ ใกล้ออกพรรษาแล้วนะคะ ที่บ้าน ปีนี้ไม่มีงานอะไรค่ะ ก็จะมีงานเล็กๆมั้งตอนนี้ปีนี้ทำต้นแปลกหนึ่งต้นเองค่ะ ก็ฝากติดตามช่องน้องนนท์ด้วยนะคะ ร้านก็จะเปิดแล้ว ไว้เรามาเจอกันนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านที่มามาแอวสวนผักน้องนนท์ก็ได้นะคะ หรือว่ามาแอว บ้านหนองเงินก็ได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ